ไปเปลี่ยนชุดนะเดี๋ยวจะมาค่ะนักแสดงเชิญค่ะ เอามาเถอะมาเถอะค่ะ มาหลวงพี่ เชิญผู้แสดงค่ะตอนนี้คุณ ฉากแรกแหกหมาน บายบอแมนหลวงพ่อไว้ที่หลัง ไม่ค่ะไม่
สูบมาวะ มีของไหม ลอง มีครับ หวยมึงเอาก่อน เปล่าสูบเนี้ยผู้ชายใช่ไหม
มาดูบรรยากาศการแสดงของ
อย่าลืมเอิญหลวงพ่อเด้อ
นักเรียน ม.1 ม.2/1 นะครับ
โอ้ยเท่สิมือหูโลดนี้ ดีว่าดีว่า ดีเติม เอาแซม
โอ้มีของดีบ่ มาทำนี้ เออสิแม่ง
50 บาทเด้อ
สวงสวง
100
จากแพง
เดี๋ยวเวลาจ่ายเงินกูแล้ว
นี่
มึงจะเอาไง
เอาดา
เอาดาบ
อย่าตีกันอย่าตีกันเออรับไม่ได้
อาตมาขอบิณฑบาตเถอะโยมเยอะตีกันครับ
ใส่บาทเจ้า
ลืมออกมา
เรื่องหมูมาอย่างไง
นอนดึก
พากับพาด้วยวะโอ้ยไม่ได้แล้ว
โอ้ยผมยอมแล้วผมยอมแล้ว แม่อยู่ไสแม่ พ่อมาไหมพ่อ โอ้ยเอาแม่ โอ้ย อย่าผม ตำรวจจับโอ้ย
เอาหลวงพ่อไม่ได้เว้านี่นะ โอ้ เต้ หลวงพ่อ เจ้าขา
กลับเข้าที่
โอ้
นิมนต์นะครับนิมนต์หลวงพ่อกลับเข้าที่ครับ
นิมนต์ค่ะนิมนต์กลับเข้าที่ค่ะ
นิมนต์หลวงพ่อกลับพา
กลับเข้าที่ค่ะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
อย่าเฝ้าเปลี่ยนไปพูดก้อนค่ะอย่าเฝ้าเปลี่ยนชุดค่ะหลวงพ่อนิมนต์
กลับเข้าที่ก่อนครับ นิมนต์ครับผม
ถ้าบอกกลับนี่ก็บ่มีไหนแล้วเนี่ย
วันนั้นเราไปชุมมีแสดงเป็นหลวงพ่อแบบนี้แหละค่ะแล้วโรงเรียนอยู่ติดกับวัดค่ะ นิมนต์หลวงพ่อค่ะหลวงพ่อลุกกลางย่างขึ้น
หนึ่งผลงานเพลงก่อนหลวงพ่อจะถึง
ยายแลมอีตอนสาวๆผิวขาวแต่คงคงใจ ฉันจะเล่าตามตอนย้อนไปอายุแกได้ไหวจะพอดี มากม.3 เอ